ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านงิ้วเหนือนะครับหมู่ที่7ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับท่านครับ ที่ผมมานี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มหัตถกรรมตบชวานะครับของ บ้านงิ้วเหนือนี่เองนะครับซึ่ง กลุ่มหัตถกรรมตบชวากลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้ดำเนินเกี่ยวกับการค้าการขายผลิตภัณฑ์หัตถกรรมผักตบชวาของ จังหวัดพะเยาของเรานะครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่โดดเด่นมากเลยนะครับในการทำการเรื่องการตลาดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการตลาดที่ทั้งกลุ่มได้ นำ สื่อ อินเทอร์เน็ตนะครับหรือสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับทางอินเทอร์เน็ต ในโลกไซเบอร์นะครับมาช่วยเหลือในด้านการค้าการขาย นะครับคือ การค้าการขายนะครับมีประสิทธิภาพแล้วก็มีการเพิ่มมีการสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าได้นะครับจากเดิมขายแบบผลิตภัณฑ์ที่ขายแบบดั้งเดิมก็เป็นช่องทางหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่เมื่อเอาสื่อทางเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยปั๊บเนี่ยก็สามารถ สร้างมูลค่าเพิ่มก็คือขายได้แพงกว่าเก่าหน่อยนะฮะแปลงได้ขายได้แพงกว่าเดิมนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะครับถ้าครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องศิรินทิพย์กิ่งแก้วนะครับหรือน้องทิพย์นะครับสวัสดีครับน้องทิพย์ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องทิพย์ครับ ลองเล่ากิจการของน้องทิพย์น้อยนะครับว่าการ เรื่องกลุ่มหัตถกรรมผักตบชวาน้องทำมาเมินหรือยังแล้วก็ทำขายอย่างพ้องครับ
เจ้า ก็ตีทำมาก็ทำตั้งแต่เรียนจบเนาะเจ้าเรียนจบน้องก็มาย่าตัวนี้เต็มตัวเลย
ครับ
ก็จะขายกระเป๋าเป็นหลักเนาะค่ะ
อืม กระเป๋าเป็นลัก
แล้วก็จะมีงานดั้งเดิมซึ่งเป็นสีธรรมชาติเนาะเจ้า
ครับ สีธรรมชาติ
แล้วก็งานที่เป็นสีสัน
ครับ
แล้วก็จะมีตัวที่เป็นหนังเข้ามาตกแต่ง
อ๋อ
เจ้าเขาก็ต้องมีหลายๆรูปแบบแต่จะเป็นกระเป๋าเป็นหลักนะคะเจ้า
อ๋อ อันนี้เราไม่ได้ทำเองแต่เราคือกลุ่มเครือข่ายส่งมาคืออะไรหรือว่า
อ่ะ บอค่ะเป็นทำเองในกลุ่มเจ้า
ทำเองในกลุ่มเลยแหละ
ค่ะทำเองในกลุ่มหมดแต่ว่าจะแบ่งคนละแผนกแผนกไปเจ้าก็จะมีหมู่ตีทำหนังตัวบัดเดียวนี่นะเจ้า
อ๋อ อื ม ครับครับ
ก็จะทำใส่หนังทำฝาหนัง เพิ่มขึ้นแหมเจ้า
อ๋อ อ่าฮะ ทำที่นี่เลยมันก็ฮะเอามีสมาชิกหลายกอที่ช่วยกันทำ
ทำที่นี่เลยค่ะ ถ้าว่าแต่ก็ประมาณ50คนเจ้า
50คนมาอยู่ที่รวมกันนี่คนเลยกัน
อยู่รวมกันนี่จะเป็นแผนกประกอบมากกว่าเจ้า
แผนกประกอบ
เจ้าแผนกสารจะอยู่ที่บ้านไผบ้านมัน
แล้วก็ จะอยู่ที่บ้านไผบ้านมันกับสารไผบ้านมันแล้วก็มาประกอบตรงที่นี่
ที่นี่เจ้า
อ๋อนะครับ การ สนใจเรื่องการทำการตลาดทางด้านไอทีทางด้านสารสนเทศว่า
เจ้า
เอาไอทีหรือว่าสารสนเทศเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมาช่วยในเรื่องการขายเนี่ย น้องทิพย์ลองเล่าความเป็นมาเป็นไปแล้วก็เล่าวิธีการที่น้องทำหน่อยครับ
เจ้าตอนแรกน้องก็ มันจะมีเขาเรียกว่าเว็บไซต์สำเร็จรูป
ครับผม
นะเจ้าเขาก็จะมีให้เราได้ทดลองใจก่อนตอนแรกนะคะแต่ในเงื่อนไขการทดลองใจเนี่ยเราต้องเข้าไปเขาห้องว่าเข้าสู่ระบบทุก
อืมครับ อืมอืม
อ่า บ่อยๆก็คือสมมุติว่าเราเข้าวันนี้มันจะอยู่ได้แหม30วัน
บ่อย ครับอืม
เจ้าถ้าภายใน30วันนี้เราบ่เข้ามันก็จะหายไปเหียเราต้องสมัครใหม่เอี้ยค่ะ
อ๋อ ต้องสมัครใหม่
เจ้าแรกๆนะเจ้าเราก็ลองตลาดดูมันก็เมื่อนั้นไหนมีคนโทรมาเตื้ออยู่เนาะเจ้าเราก็
ครับครับ อืมอืมอืม
มันน่าจะเป็นไปได้เราก็เลย
ครับ
ซื้อ domain name
อืมอืมอืม
เนาะเจ้าซื้อ domain name คือว่าซื้อรายปีเขาละ
รายปี
คือมีชื่อของเราเฉพาะเลย
แป้งก็ ปีก็ได้
เจ้าก็แล้วแต่ความจำแล้วแต่เมฆของมันเหมือนกันนะเจ้าแต่ก็เริ่มต้นที่ประมาณ2,000กว่าบาทต่อปี
แล้วแต่ความจำ อืม ประมาณ 2,000กว่าบาท
เจ้า
อืม
แต่ว่าเว็บไซต์เนี่ย
อืม
มันยากหน่อย
มันยากหน่อย
เจ้าคือ
ต้องคนเก่งถึงจะทำได้
มัน
ต้องมีพื้นฐาน
แบบต้องเก่งแต่ต้องมีเวลามาก
มีเวลามาก
เจ้าเหมือนรูปหนึ่งรูปปุ๊บเขาถ่ายปุ๊บนะเจ้า
อืม ครับ
มาลงบ่ได้ต้องขนาดเท่านี้เท่านี้เท่านั้น
อืม
นะเจ้าเขาต้องมาจัดรูปแต่งรูปให้มันลงตัวให้มันอย่างแหม
อืม
ข้อมูลอย่างเขาต้องคีมทุกอย่างเลย
ครับครับครับ
เจ้า มันก่อนยากหน่อย
อืม เพราะฉะนั้นตรงของกลุ่มของน้องศิริเทพนะครับของกลุ่มนี้เปิ่นได้ทำชื่อ domain name คือตั้งชื่อ domain name ก็คือ tipfyshop นะครับ tipfyshop.com นะครับก็สามารถเกิดประโยชน์ในการให้รายละเอียดสินค้าให้ตียูให้วิธีการซื้อการขาย เลขบัญชีธนาคารในการโอนเงินโอนทองวิธีการซื้อขายวิธีการโอนเงินต่างๆนะครับแต่ตัวนี้มีข้อจำกัดก็คืออย่างที่น้องว่าก็คือ มันยากหน่อยมันใช้เวลา
มันใช้เวลาเจ้าเขาต้องมีเวลาตั้งแต่ถ่ายรูป
อืม
จดรายละเอียดแต่ละตัว
ครับใช่
เจ้าแล้วมาจัดขนาดรูป จัด
อืม
รูปแบบหน้าจะเอานี่วางตรงไหนอันนั้นวางตรงไหน
ครับครับ
หา background สีจะได้ให้มันสวยมันเด่นอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ
มันหลายขั้นตอนน้อย
ต้องใช้เทคนิคใช้เวลา <laughs> หลายขั้นตอนหน่อย
ใช้เวลา เจ้า
คือ คนที่จะทำได้ก็ต้องมีพื้นฐานทางด้านไอทีตัวถึงจะทำได้นะครับ และก็เมื่อน้องประสบปัญหาเรื่องการใช้ทำเว็บไซต์นี่น้องมาหาทางออกใช้สื่อมาโซเชียลมีเดียในการช่วยอยากจะได้บ้างครับ
เจ้า ค่ะพอดีว่าอันบัดเดี๋ยวมันมี Facebook มี LINE อย่างนะเจ้าก็ Facebook ก็เข้าท่าขึ้นเยอะเลยติดต่อกับลูกค้าได้ง่ายขึ้นเนาะเจ้า
อืม อืมอืม อืม
ก็แค่เฮาถ่ายรูปอัปโหลดลงก็เรียบร้อยละเจ้าแล้วก็ข้อมูลเฮาก็เขียนรายละเอียดพิมพ์เข้าไปเนาะเจ้า
แค่นั้นก็เรียบร้อย ใส่ราคาใส่รายละเอียดได้
เจ้าแล้วก็เฮาสามารถตอบโต้กับลูกค้าได้เลย
มันต้องเสียค่าโทรศัพท์
เจ้า
อืม
ถ้าเป็นเว็บไซต์นี่ต้องหาละอ่ะมีไหนมีไหนเบอร์โทรมีไหน
อืม อืม
ก็โทรปิกมาเอ็นะเจ้าตอนนี้เขาก็ที่ถามคำถามทิ้งไว้เขาก็มาตอบให้ได้แล้วก็เหมือนเขาก็หันลูก้าลูก้าก็หันเฮาอย่าเจ้า
ครับครับ ใช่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 
มันความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็จะมีเยอะกว่าเนาะเจ้า
อืม
แล้วก็ ถ้า Facebook เนี่ยมันก็ฟรี
อืมอืมอืม
เนาะเจ้าประเด็นหลักคือฟรี
มาเต็มที่เต็มที่ตัว
เต็มที่ตัว
มันมีจำกัดเรื่อง
ติดต่อได้
อ่า
สะดวกง่ายได้เนาะค่ะรูปก็อัพลงได้เยอะแยะรูปเก่าบ่เอาลบขว้างง่ายเจ้า
ครับ อืม
แล้วก็ มันเวลาเขาขายเนาะเจ้าตอนแรกก็ใจจื้อทิฟฟี่ช็อปนี่เหมือนกัน
ครับ
แต่ก็มันก็จะเฉพาะกลุ่มหน่อย ต้องเป็นคนที่เขารู้จักว่าเออเขาคือร้านทิฟฟี่ช็อปเนาะเอียเนาะเจ้า
อืม ครับครับอืม
ก็เลยหายากนิดนึง ก็เลยใจทำหน้าหนึ่งว่าเป็นกระเป๋าผักตบชวาพะเยาขายทั้งปีกและทรงเอียค่ะ
อืม อืม
เหมือนเขาอยากได้กระเป๋าเขาก็ไป search เลยว่ากระเป๋าผักตบชวาอีเนาะชื่อเขาก็จะขึ้นมา
ครับ
มันจะโอกาสการขายอ่ะมันจะง่ายกว่าใน เว็บไซต์ ซึ่งในเว็บไซต์ถ้าเขาเซาะใน
อืม
Google
อ่า
มันก็ถ้าคนที่เขาขายดีจื่อเขาจะอยู่ต้นๆตลอดแม่นก็เจ้า
ใช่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 
แล้วถ้าเขา คนมาพ้องเขาน้อยเขาก็บ่ได้ขึ้นหน้าหนึ่งก็เปิ้นเจ้า
อื
แต่ถ้า
ม
Facebook ปุ๊บมันคนขายมันน้อยกว่า การแข่งขันมันต่ำกว่า
อ่า อืมอืม
เจ้าเขาก็สามารถ เขาก็สามารถหาเขาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเจ้า
อืมอืมท่านผู้ชมครับก็คือที่น้อง อธิบายนี่ก็หมายความว่า ไอทีที่สามารถมาเสริมเรื่องการค้าการขายได้ให้มีประสิทธิภาพสูงให้เพิ่มสามารถเพิ่มยอดขายได้นักขึ้นเนี่ยนั่นก็คือการใช้โซเชียลมีเดียก็คือ Facebook
เจ้า
น่าจะเกิดประโยชน์นะคือ หนึ่งคือง่ายต่อการดูแลการบริหารจัดการคือมันต้องใช้เทคนิคอย่างสูงนะฮะคือเล่นคอมพิวเตอร์เล่นอินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถมี Facebook ได้ละนะซึ่งถ้าหากท่านจะติดตั้งนั่นก็ไม่ยากนะครับก็เขาก็มีลูกมีหลานที่เรียนหนังสืออยู่สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ตั้ง Facebook ให้ได้นะครับแล้วก็ถึงวันนี้นะฮะ ทุกครอบครัว ก็จะมี คอมพิวเตอร์ มีโน้ตบุ๊กนะครับน้องๆหนูๆก็ลูกๆหลานๆก็จะมีโน้ตบุ๊กและทุกครัวเรือนตอนนี้ก็จะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเข้าสู่ครอบครัวทุกๆครอบครัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าณวันนี้ ปอก้าไม่กล้าพอค่าส่งออกหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยจะใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักในการ search หาสินค้าค้นหาสินค้าที่ต้องการ และก็สามารถใช้ ไลน์ใช้ Facebook ใช้ สื่อโซเชียลมีเดียสื่ออินเทอร์เน็ตเหล่านี้ครับมาเกิดประโยชน์ในการค้าการขาย นักขึ้นนับว่าจะ ฮอตขึ้นเรื่อยๆนะฮะอีกบ่กี่ปีข้างหน้าก็คงจะเป็นสินค้าต่างๆก็คงจะสามารถขายทางอีคอมเมิร์ซทางด้านการซื้อการขายทางอินเทอร์เน็ตแน่นอนทีเดียวซึ่งทุกๆกลุ่มที่ ของหมู่เฮาของพะเยานี่ก็จะหนีบ่พ้นแน่นอนนะครับท้ายนี้ก็อยากจะให้น้องทิพย์นะครับฝากอย่างให้ครับกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการของพะเยาเฮาเนาะพี่ป้าน้าอาต่างๆในกลุ่มที่เป็นมีผลิตภัณฑ์ ของเปิ้นนะครับไอ้เรื่องกล้าการขายเรื่องการใช้ไอทีและเรื่องการตลาดนี่ขอให้น้องทิพย์ช่วยแนะนำเปิ้นน้อยครับ
เจ้า ก็ สินค้าของเฮาน่ะเจ้ามันดีมันมีคุณภาพก็แต่บางเตื้อคนเปิ้นบ่หันเนาะเจ้าบ่ฮู้บ่หันว่าเฮามีเนาะการใจอินเทอร์เน็ตใจอย่างเนี้ยมันก็ช่วยเป็นการเปิดโลกคือเปิ้นเพื่อบางเตื้ออย่างของน้องเนี่ยเปิ้นก็มาหันว่าโอ้ยเจ้าอีมีตัวกาพะเยามีตัวกานี่หยังมาถูกนี่ถูกแล้วก็ดีมันก็มีเนาะอย่างเงี้ยเจ้า นั่นนะถ้าเฮาได้เปิดตลาดตัวนี้ปุ๊บอะออเดอร์เฮามันจะเข้ามาเรื่อยๆถึงเฮาบ่มีเจ้านี้เฮาก็จะมีเจ้าอื่นอย่างนี้เนาะเจ้ามันบ่ใช่แค่ในประเทศต่างประเทศอย่างก็มีติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เจ้ามันเวอร์ไวกว่าเนาะโลกกว้างกว่าคือกว่าเยอะเลย
อืม เออใช่ใช่ เออ
เจ้าและการส่งออกการอหย่างการจัดส่งอย่างมันก็บ่มีปัญหาอย่างนะเจ้านิ่มจี้เซงอะหยังแต่ที่สำคัญต้องให้เปิ้นโอนตังมาก่อนนะเจ้าก่อนที่จะส่งของไปให้เปิ้นเนาะเพราะเปิ้นตรวจเช็คเขาได้แต่เขาตรวจเช็คเปิ้นบ่ได้นะเจ้าค่ะ
เออใช่ แน่นอนเลย ครับท่านนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณสิรินทิพย์กิ่งแก้วนะครับหรือน้องทิพย์นะครับ กลุ่มหัตถกรรมผักตบชวาของบ้านงิ้วเหนือหมู่ที่7ตำบลบ้านสางอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาก็จะได้ตีได้ให้ข้อเสนอแนะให้ข้อคิดเกี่ยวกับการค้าการขายโดยใช้การใช้สื่อไอทีสื่อโซเชียลมีเดียสื่ออินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วยในการค้าการขายเพื่อเพิ่มมูลค่าการผลิตการเพิ่มมูลค่า ของสินค้าตัวนะครับขอขอบคุณเจ้านะครับ
ยินดีค่ะเจ้า